มหาเก้าเล่าเรื่อง ทุกเรื่องที่มหาเก้ารู้ ท่านก็จะรู้ด้วย เชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มหาเก้าเล่าเรื่อง วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปกราบนมัสการหลวงปู่ลาย แห่งวัดป่าดอนบ้านแสงอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อทราบการรับถ่ายชีวิตกระบือนะครับ มีทั้งกระบือ เผือกด้วยนะครับ เชิญครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมากราบนมัสการท่านพระเดชพระคุณนะครับ หลวงปู่ลายแห่งวัดดอนบ้านแสง ของพวกเรานะครับ ได้มานมัสการและก็ได้ทราบว่าท่านได้เมตตารับ ไถ่โคกระบือ โดยเฉพาะกระบือเผือกโอ้โหกระบือเผือกวันนี้เราจะได้เห็นกระบือเผือกเป็นยังไงนะครับพระเดชพระคุณได้มีเมตตานี้ได้มีความโครงการแบบไหนครับที่รับมานะครับ
ความหมายก็อยากให้ลูกให้หลานเห็น
ครับ
อนุรักษ์ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานต่อไปเพื่อ ข้างหน้า เพื่อหลวงปู่ลาย หมด แล้วก็มีครูบาอาจารย์ รูปต่อไปก็เป็นที่ อนุรักษ์ไว้จาก สำนักสงฆ์หลวงปู่ดอนบ้านแสง เพื่อญาติเพื่อโยมเพื่อลูกเพื่อหลานกันต่อไป เพื่ออานิสงส์ลูกหลานของ โยมพันโทโยมด็อกเตอร์ คุณนายทั้งสองคุณนาย ที่อุปถัมภ์หลวงปู่ลายมา
มีกี่ตัวแล้วครับขณะนี้
ก็วันนี้จะ เป็นตัวที่สาม
โอ้รับมาใหม่อีกแล้ววันนี้
รับมาใหม่
ครับผม
มีสองตัวตัวหนึ่งก็ เจ้าบุญร่วมก็คือลูกหลาน
เจ้าบุญร่วม
เจ้าบุญร่วมตัวที่สองก็เจ้าบุญส่ง
บุญร่วม เจ้าบุญส่ง
ตัวที่สามอาจจะเป็นเจ้าบุญมีก็ได้
<laughs> เฮ้ยได้บุญ ครับ
ทำไว้ เลี้ยงไว้
มีโควต้ารับไหมวะหมายถึงว่าถ้าเกิดมีคนมีศรัทธามาอีกมาให้ดูแลอีก
ก็เอาไปเรื่อยๆโยมพันโท
ครับ
เอาไปเรื่อย
แล้วก็ส่งไปให้คนที่เลี้ยงต่อยังไง
เอาไปเรื่อยๆต่อไปถ้ามีลูกมีหลานก็ปันที่คนที่ ยากจนแต่เป็นคนขยันให้เลี้ยงเอาลูกเอาหลานกัน
โอ้โอ้โอ้ครับครับ
เอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆเงินบริจาคมาก็
ครับ
จะเก็บไว้ก็ซื้อหญ้าซื้ออะไรไปเรื่อยๆ
ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับกระบือเผือกเกิดจากการกลายพันธุ์เฉพาะตัวนั้นเพียงตัวเดียวในธรรมชาติถ้าหากกระบือเผือกตัวนี้มีโอกาสได้สืบพันธุ์และยีนด้อยนั้นถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ยีนก็จะแฝงตัวอยู่กับลูกหลานแต่โอกาสจะมีน้อยมากเพราะร่างกายของสิ่งที่มีชีวิตมีหน่วยพันธุกรรมเด่นที่ข่มยีนด้อยและโอกาสที่กระบือสองตัว ต่างเพศที่มีเชื้อพันธุ์ที่เผือกอยู่ในตัวจะผสมกันเกิดขึ้นน้อยมาก และในธรรมชาติกระบือเผือกจะมีชีวิตอยู่อย่างลำบากกว่ากระบือปกติ เพราะความผิดแปลก
บ่อยากรู้อีกละ
จะสร้างปัญหาให้กับตัวมันครับ
Okay.
ลุกลุกลุก
นี่คือตัวที่3 แล้วครับ
อ่า
เจ้าบุญมีที่ได้รับการบริจาคมานะครับ
เออ กินยาเลย
กำลังจะลงจากรถ ก็แรกๆก็คึงขังหน่อยครับ สุดท้ายก็ลงด้วยดีครับ
อืม
ลูกชายอ๋อ
กินน้ำกินน้ำนะ
กินน้ำก่อนตกใจตกใจ
กิน
ไอ้กินน้ำก่อนลูก
เดี๋ยวไปกินเลยก็เดี๋ยวไปกินหรอกแฟนหาหมูรอด
ไปหาหมูนะหมูแล้ว
เดี๋ยวก็เล่นมันหูจักกัน
เออดมแล้วดมแล้วดมแล้วดมกันแล้ว
มันไอ้ตื่นแต่เข้ามันสั่นละ
ดม
มันละ
เออ
จอดข้างนอกมันรู้เพื่อนมันกับเพื่อนกันเพื่อน
อืมอืมอืม
นี่ตัวผู้กันตัวแม่เนาะ
อ่า
เรื่องไว้บันไดเลยนี่ ตัวน้อยปานนี่
อ๋อ
โครงการนี้เป็นโครงการเพิ่งเริ่มต้น ในการรับไถ่ชีวิต กระบือนะครับ ทั้งกระบือเผือกและกระบือทั่วไปนะครับ สำหรับท่านใดที่มีจิตศรัทธาต้องการที่จะไถ่ชีวิต กระบือนะครับ ก็ขอเรียนเชิญตามอัธยาศัยนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลอย่างแรงที่ไถ่ชีวิตโคไว้จากโรงฆ่าสัตว์บ้างหรือจากที่อื่นนะครับ ที่เขาจะนำไปเชือด โครงการนี้เมื่อรับกระบือที่ผู้มีจิตศรัทธาไถ่ชีวิตมา เมื่อเลี้ยงดูแลไประยะหนึ่งแล้วก็จะมีการมอบให้แก่เกษตรกรที่ยากจนแต่ขยันนำไปเลี้ยงแพร่พันธุ์ต่อไป ที่สำคัญหลวงปู่กำชับว่าห้ามขายเพื่อฆ่าเด็ดขาด ผู้มีจิตเมตตาอยากไถ่ชีวิตกระบือก็ติดต่อไปที่หลวงปู่ลาย หรือติดต่อมาที่มหาเก้าเล่าเรื่องได้ตลอดเวลาครับ การไถ่ชีวิตสัตว์ถือว่าเป็นบุญกุศลมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ